รองเต้ไม่น่าฉีดยาฆ่าหญ้าเลยกล้วยตายเลย <laughs> เออสงสัยมันเลียหญ้าเดี้ยงเลยอ่ะ โอ้น่าสงสารไอ้เฉาก๊วยเอ้ย น่าสงสารเนี่ยไอ้เฉาก๊วยเอ้ย ไม่มากินหญ้าเนาะข้าวให้กินก็ไม่กิน เฉาก๊วยเอ้ย แข็งโป๊กเลยอ่ะ เมียมุกเห็นต้องร้องไห้เนี่ย
ไว้ไว้โดนเหยียบตายแล้ว
<laughs> กล้วย เอ๊ะเอานึกว่าโอ้ยนึกว่าตายโห โอ้ย <laughs> มันนอนซะโอ้โหเป็นยังไงนอนอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวให้กินโอ้ยนอนนอนนึกว่า นึกว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วไปกินหญ้า นอนแอ่งแมงเลยโอ้ไหนได้ ท่านอนเหรอวะน่ะ โอ้ย <laughs> เฉาก๊วยเอ้ย โอ้ใจหายหมด